สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงของคุณแม่บัวผันทังโสครับผมตอนนี้เรากำลังที่เดินทางไปงานที่สารคามนะครับ ผมก่อนที่เราสิไปงานสารคามนะครับ ผมเราก็ มา ไหว้ แม่นะครับ ผมไหว้แม่จกแม่จันทังโส
มาบ้านคุณยายจันทร์ทังโสก่อนค่ะ
นี่ กำลังเฮ็ดเฮือนให้แม่งามๆนะครับพี่น้อง เอาเลิกเอาใช่
ฝาดอกกำลังการยังสิไปพ่อ
น้ำแม่เฮา นี่ก็เป็นผู้อื่นผู้ไกลครับผม
อย่าไปเหยียบผุนนะ
พี่ชายของคุณแม่บัวผันครับผมเมื่อยบ่ครับมื้อนี้ครับ
เมื่อยแห้งแห้ง
ก่อนนะคะอีก2 วันเดี๋ยวมาหานะ อีก2 วันเดี๋ยวมาหา
อีก2 วันเดี๋ยวมาหานะครับ
เอาค่าแรงมาซื้อปูนเอาซื้อ
คนเก่ง 2 วันเดี๋ยวมาหา
กระเบื้องไปซื้อใส่
คือร้านนอก
กำลัง
ม่วน
สมบูรณ์นะครับเฮ็ดเฮือนให้แม่
ม่วนหัวจักอยู่ม่วนหัวจักอยู่ พี่หัวจัก
ผู้จัดการ
สงสัยบ้านคุณยายหลังใหญ่มันไม่เสร็จนะคะทุกคนต้องซื้อกระเบื้องเพิ่ม
ครับผม แม่
เบิกเงินซื้อกระเบื้องเด้อ
เบิกเงินสี่กระเบื้องบ่พอครับนี่มันเหลืออันหนึงมันขาดอันหนึงครับนี่
สร้างจำเป็น
สร้างจำเป็นครับมันผู้อื่นผู้ไกลครับผม
เจอกันค่ะพี่น้องสารคามคืนนี้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
ครับ